เนี้ยจะไม่ได้มีการสร้างตำนานแบบเวียดนามแล้ว เพราะว่าการเต้นทุกการเต้นน่ะขึ้นอยู่กับ outfit ของไฮดี้วันเนี้ย outfit เรามาแนวนี้
เออ
ประมาณแนวนี้ แปลว่าถ้าเต้นเราก็จะต้องประมาณ
แบวแบวน่ารักน่ารัก เออ
ก็จะเป็นแนวยกยกไปยกยก
เราก็จะเต้นแบบน่ารักน่ารักใส่ใส่กูกี้อะค่ะทุกคน เพราะว่าวันเนี้ยเรามาในลุคอะไรคะ
คิมิโนโตฮิโตกินะอาชินะโยคิโตส่งไม่บอกกันเลย อันนี้รับประทานเป็นอะไรคะ คุณมาริมาสุภัทรเกลี้ยงพอมิสแกรนด์แพร่
น่าจะเป็นไก่ อร่อย
ไม่รู้ว่าคืออะไรแต่กินไว้ก่อน
ยัง
วันนี้มาในชุดขน นักเก็ตที่คุณกินอยู่ฮะ นักเก็ตที่คุณกินอยู่ ขนของมันมาอยู่บนชุดพี่ชมพูเป็นที่เรียบร้อย โอ้โหจิกไปเลยจ้า
จิกจนกล้อง
ให้มันรู้ว่าฉันเนี่ยแหละ พญาแม่ไก่
เออ
ไก่อะไร ไก่พันธุ์อะไรอ่ะ
ไก่กระตากไก่ ได้ยินไหมว่าเสียงใคร
เออนี่เขามีแบบว่าเปลี่ยนมุมนะ
ใครได้เห็นผมพี่ตรงก็ต้องตกใจเป็นอย่างนี้เสมอ
เดี๋ยวคนเนี้ยเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะคนเนี้ยเก็บไว้คนสุดท้ายนะ คนเนี้ย
อันนี้เขาแบบไปถ่ายหน้าม่านนะ
โอ้โห
โอ้โห
Everything in black
กันไปหมดเลยนะครับ
ชุดมันดำ
ไม่แน่ใจว่าเอาผ้าม่านมาทำชุด
เป็นหนูนอนลงบนพื้นแล้ว
สีเกินกันเลย
นะ ฉันค่ะ สวัสดีค่ะ
เออ
โอ้โห
ครับมาสองสาม
นางแบบอาชีพ
สอง
เออ
สวยมาก ในกล้องอะสวยมาก ตัวจริงก็สวยยิ่งกว่า
เออ
I just wanna live in this moment forever.
จิกอีกจิกอีก
I will go couldn't get any better. เป็นการถ่ายรูปแบบมีเพลงไปด้วยจะได้เกิดอารมณ์แบบสุนทรี